รถ hrv นะครับมีปัญหาเรื่องของช่วงล่าง คือเปลี่ยนโช้คมาแล้ว แล้วก็ทำช่วงล่างมาแล้วก็ยังคงมีเสียงดัง เสียงดังทั้งข้างหน้าและก็ข้างหลังเนาะแต่ว่าก่อนที่จะ ไปข้างหน้ามาข้างหลังก่อน ข้างหลังเนี่ยจะดังตอนที่ผ่านลูกระนาดลูกเล็กๆ แล้วก็ดังบ้างไม่ดังบ้าง ส่วนใหญ่จะไม่ดังจะดังส่วนน้อย แต่การดังนั้นทุกครั้งที่ดังส่วนน้อยก็จะรำคาญว่าเกิดจากอะไรทั้งๆที่ตัวเองเปลี่ยนโช้คมาใหม่แล้ว อย่างที่บอกว่าการทำช่วงล่างเนี่ยเราแบ่งไว้ 3 ชุดนะงั้นจะเล่าเรื่องของชุดที่ 1 ที่เป็นโช้ค4ต้นก่อน การโฟกัสเฉพาะโช้ค4ต้นไม่ได้โฟกัสเรื่องของอุปกรณ์พ่วง รถคันนี้เราเลยมาเช็คอุปกรณ์พ่วงให้ อุปกรณ์พ่วงที่เราเช็คเจออะไรบ้าง อันนี้คือที่ถอดมาแล้ว โช้คเนาะนี่คืออุปกรณ์พ่วงยางกันฝุ่นยางกันกระแทก แล้วก็เบ้าโช้คนะ จะสังเกตเห็นว่าไอ้ที่เบ้าโช้คเนี่ย กับลูกยางเบ้าโช้คตัวบนเนี่ยเกิดการเสียดสี เป็นบ่าแบบเนี้ยเหมือนรอยปากคนเนี่ยเพราะว่าการสีกับโช้ค แล้วก็ตัวเบ้าโช้คมันเกิดขึ้นเพราะการเคลื่อนที่ของโช้คอันนี้คือแกนหลอดแกนโช้ค เคลื่อนที่แล้วมันไม่เป็นในแนวดิ่ง เกิดปัญหาเยื้อง center เพราะอะไรเพราะว่า โช้คตัวใหม่เนี่ยมันใหญ่ กว่าโช้คตัวเก่า เยอะ และอุปกรณ์พ่วงเนี่ยที่เขาเปลี่ยนไปเนี่ยก็คือยางกันฝุ่นตัวนี้เนาะ กับตัวเนี้ยมันใส่ด้วยกันได้แล้วมันก็หลวมพอมาใส่ในตัวใหม่ที่โช้คใหญ่กว่ามันก็ฝืด เมื่อฝืดการเคลื่อนที่ลง ขึ้นลงของโช้คเนี่ยก็ไม่อิสระ เกิดการดึงเกิดการรั้งแล้วกันแล้วก็เยื้อง center ทำให้เกิดรอย บากการกระแทกก็เลยค่อยๆฉีกขาดไปเรื่อยๆ แบบนี้เลยทั้งสองตัวเลยบางครั้งก็โดนตำแหน่งเหล็กก็คือแกนโช้ค เกลียวเนี่ยกับตัว เบ้าโช้คเสียดสีกันตรงก็จะได้ยินบางครั้งก็ไม่ได้ยินมันแล้วแต่จังหวะ แต่สักพักนะถ้าเกิดปล่อยไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะดังมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเดี๋ยวสักพักช่วงเนี้ย ก็จะขาดพอขาดตัวเกลียวของโช้คก็จะเสียดสีกับตัวถังรถยนต์ทุกๆ ครั้งก็จะดังมากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าหลายคันที่ผมเจอก็คือเสียดสีกันโดยตรงเลย งั้นประเด็นรถคันนี้ถ้าเกิดเขาเปลี่ยนอุปกรณ์พ่วงที่เป็นไอ้นี่นะ กันฝุ่นที่มันสามารถใส่ไปปุ๊บ แล้วก็ เคลื่อนที่ขึ้นลงแบบนี้แบบนี้เคลื่อนที่แบบนี้ มันก็จบมันก็ไม่เกิดการรั้งการดึงหรือว่าการกดต่างๆเพราะว่าทุกอย่างเคลื่อนที่แบบแนวดิ่งได้หมดเลย อันนี้เคลื่อนที่ไม่ได้ เห็นไหม แน่นเลย ฝืดใส่ซะเต็มเอียดเลยจริงๆคือมันต้องหลวม ก็ใช้ไปสักพักเจ้าของรถก็เลยสงสัยว่า ไอ้ที่เสียงมันดังจากข้างหลังอะเป็นเพราะอะไรผมก็เลยฟันธงว่าการไม่ได้คำนึงถึงการประกอบของชิ้นส่วนที่ว่าอะไรที่มันควรจะหลวมอันนี้คือต้องใส่และหลวมเนาะอันนี้ใส่แล้วฟิตแล้วเคลื่อนที่ไม่อิสระเกิดการเยื้อง center เลยทำให้เกิดการเสียดสีตรงนี้ทำให้เกิดเสียงดัง อันนี้ก็หนึ่งเรื่องรอบนี้เนาะเราก็จะเดี๋ยวจะเปลี่ยนยางกันฝุ่นให้แล้วก็เบ้าโช้คแล้วก็ ยางกันกระแทกที่หัวเบ้าโช้คตัวนี้ให้ใหม่ เอาเลือกกันฝุ่นที่มันถูกสเปคจริงๆ อ่ะเดี๋ยวก็คงจะจบจากเสียงจากด้านหลัง อุตส่าห์ซื้อโช้คมาตั้งแพงแต่ประกอบผิดก็เสียดายตังค์ส่วนข้างหน้าเหมือนกัน ข้างหน้าเสียงที่มันดัง ข้างหน้าเนี่ยเราจะมีลูกหมากในชุดที่2เนาะที่เป็น6ตัวแล้วก็ชุดที่3คือปีกนกไอ้ปีกนกเนี่ยเขาทำมาแล้วก็จริงแต่ว่าไปทำเปลี่ยนเฉพาะ ลูกหมากปีกนก ทั้งซ้ายแล้วก็ขวาเนาะ แต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมี บูชตัวใหญ่แล้วก็บูชตัวเล็กเนี่ยเขาไม่ได้เปลี่ยน งั้นเรามาดูว่า สิ่งที่ไม่ได้เปลี่ยนที่เป็นบูชตัวใหญ่เนี่ยก็มีการฉีกขาดเหมือนกันแต่เขาไม่ได้เปลี่ยน เมื่อไม่ได้เปลี่ยนงั้นการขับก็มีโอกาสที่ทำให้เกิดเสียงดังและชิ้นส่วนที่ใส่ไปแล้วเนี่ยเช่นลูกหมากปีกนกล่างก็จะพังทันทีเลยเพราะว่าการกระจายน้ำหนักกระจายแรงไม่ทั่วทั้งปีกนก ลูกหมากปีกนกล่างรับน้ำหนักได้ เยอะเลยทำให้เกิดเสียงที่มันดังก็ติดตั้งไปก็เสียหายเหมือนกัน เห็นไหมครับว่าการทำช่วงล่างเวลาเรา อยากให้รถมัน firm อยากให้มันแบบ feeling แบบน้องๆป้ายแดงแล้วเราไปโฟกัสเฉพาะโช้คไม่ได้สนใจอุปกรณ์พ่วงอะไรที่มันต่อเนื่องพ่วงกัน โช้คกับอุปกรณ์พ่วงมันต่อเนื่องพ่วงกันเวลาเคลื่อนที่มันต้องทำงานไปพร้อมๆกัน ต้องไม่สวมอัด ต้องให้มันหลวมๆ ปีกนกเหมือนกันไม่ได้สนใจแค่ลูกหมากปีกนกล่างคุณต้องมาดูบูชตัวใหญ่แล้วก็บูชตัวเล็กเวลาเปลี่ยนให้เปลี่ยนพร้อมกันทีเดียวครับซึ่งมันจะตรงกับคอนเซ็ปต์ที่เราวางไว้ช่วงล่างเรามี3ชุดชุดที่1เป็นโช้ค4ต้นพร้อมกับอุปกรณ์พ่วงอุปกรณ์พ่วงที่ผมเล่าตรงนี้ ชุดที่2เนี่ยคือลูกหมาก6ตัวพร้อมกับอุปกรณ์พ่วงชุดที่3คือปีกนกล่างและลูกหมากปีกนกล่างบูชตัวเล็กบูชตัวใหญ่ทำทีเดียวเลยครับให้จบไปเป็นชุดๆไปทำชุดไหนก่อนก็ได้ให้เป็นระบบตาม3ชุดที่เราวางไว้ และจะทำให้ feeling ช่วงล่างของรถยนต์น้องๆป้ายแดงซึ่งสามารถทำได้ส่วนจะใครจะ advance ไปรถที่มีเลขไมล์เกิน 200,000 อยากจะเปลี่ยนสปริงด้วย feeling ก็จะ firm มากกว่าเดิมอีกครับขอบคุณครับที่เข้ามาใช้บริการ